สวัสดีครับผม ครับวันนี้พามา ดู เขาเรียกว่า ดูอันนี้ต่อนิดนึงนะครับ เพราะว่า ครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้ว เรา หาคำตอบว่า ทำไมตอนเราสลึงสตาร์ททำไมโซ่มันตามนะครับ ก็ สาเหตุนะครับหลังจากที่รื้อแล้วนะครับ จะให้ดู นะครับ มันหลุดเลยนะครับตอนนี้มันไม่ได้เกาะ พูดง่ายก็คือหมดสภาพนะครับ ก็คือเครื่องมันหมดสภาพแล้ว อันนี้มันไม่อยู่แล้วนะครับ เกาะได้แต่ไม่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือ พูดง่ายๆก็คือว่า ไอ้สปริงมันหมดสภาพครับ มันเกาะได้นะครับ เกาะได้ปกติ แต่มันจะหลุด นะครับ น่าจะหมดอายุขัยแล้วนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวที่ซื้อมาใหม่ ก็ต้องเปลี่ยน ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับใช้อะไร ของ MS 180 ได้นะครับ อันเดียวกันนะครับ อันนี้ตัวนั้นหักนะครับ เหตุผลที่น้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออกเพราะว่าตัวนี้มันหัก ตัวนี้ก็โอ้โห อันนี้มันก็ไหม้เยินอยู่นะครับ ตัวนี้เยิน ยับเยิน ไม่รู้จะเป็นยังไงลองประกอบดูก่อนนะครับขั้นแรกก็ต้องเอา ตัวนี้ใส่ก่อนนะครับ นี่ครับลงแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วย แหวนรองสเตอร์นะครับ แหวนรองคลัตช์นะครับ แล้วก็ตามด้วยคลัตช์นะครับคลัตช์เอาด้านนี้ขึ้นบนนะครับ ด้านนี้ลงล่าง หมุนเข้าทางซ้ายนะครับตัวนี้หมุนมาทางซ้าย นี่ครับ ทางซ้ายนะครับ แล้วก็ตามด้วยบล็อกนะครับใช้บล็อกตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับไม่ต้องแน่นเยอะ แล้วก็ตามด้วยแหวนลูกปืนนะครับ ทาจระบีอีกนิดหนึ่งนะครับ ทาจระบีให้มันนิดนึงนะครับ เพื่อความลื่น ลื่นปื๊ดหน่อย ตามด้วย ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะมีบล็อกนะครับ มันจะมีล็อกมันอยู่นะครับ ชี้ไงเนาะถึงจะเห็น ชี้ให้ดูก่อน ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนาะ มันจะมีเขี้ยวนะครับ ตรงนี้ครับ อาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะ มันจะมีเขี้ยวเฟืองนะครับ ต้องมือแม่นๆนิดนึงนะครับ เวลาเอาใส่ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะวางแม่นๆ กะให้มันแม่นๆนะครับ ให้มันลงพอดี เสร็จแล้วครับผม แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ครับ แล้วก็ตามด้วยแหวนกิ๊บล็อกครับ ตัวนี้ต้องระวังดีๆนะครับ ผมทำหายไปสองอันแล้วนะครับ ตัวนี้ แต่กดปุ๊บ มันไม่เข้า ฮะ ต้องเอามือมาบังด้วยนะครับ เวลากด เพื่อป้องกันการดีดนะครับ ตอนที่เรากดนะครับ กันไว้ด้วย เนี่ย อันนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่น่าจะหลุดแล้ว อันนี้ข้อควรระวังนะครับ อันนี้เข้าแล้วนะครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากที่ทำกิ๊บล็อกหายไปสองอันนะครับ อันนี้ก็มาประกอบสำเร็จแล้วนะครับ รออะไหล่ แล้วค่อยๆทดสอบกันนะครับว่า น้ำมันเลี้ยงโซ่ออกไหมครับ ตัวนี้มันจะฝืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าโดนเจ้าของเก่าทำเยินมานะครับ แล้วก็ในคราวหน้าเราก็จะมาเช็คน้ำมันเลี้ยงโซ่ว่าออกไหมนะครับ แล้วก็จะทดลองตัดให้ดูด้วยนะครับ โอเคครับผม แล้วเจอกัน สวัสดีครับ